โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานชุด เรียกว่าเป็น ชุดรับขวัญอีกหนึ่งเซตก็ว่าได้นะครับ ให้กับเจ้า XADV สีเทาลัมโบ ที่กำลังเป็นที่นิยม ตอนนี้ก็ทยอยรับรถกันเดือนนี้เดือน ตุลานะครับ ทยอยรับรถกันเยอะเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นหนึ่งในคันที่เพิ่งจะรับรถกันมา นี่ครับ เมื่อออกรถมาแล้วนะครับ ก็เรียกว่าจะต้องจัดชุดแต่งก่อนให้เพื่อให้เป็นภาพจำ ภาพแรก ไปย้อนแสงหน่อย คันนี้แต่งเบาๆนะครับ แล้วก็เลือกเฉพาะของจำเป็น นี่ โอเค คันนี้เราจัดอะไรใส่เข้าไปบ้าง ไล่เรียงกันดูนิดนึงครับพี่ก้อง สิ่งแรกก่อนเลย นะครับ Crash Bar นะ Crash Bar คันนี้เลือกใช้เป็นงานของ SRC แบบ Full Body อย่างที่ทราบกันดีว่าปี 2020 XADV ปี 2021 ขึ้นมาเนี่ย Crash Bar เนี่ยนะครับจะมี 2 เวอร์ชันด้วยกันที่ SRC ทำให้นะครับจะเป็นเวอร์ชันแบบ Full Body แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นเวอร์ชันแบบ Lower นะครับก็จะเป็นเฉพาะชุดล่างขึ้นมา สุดแค่นี้ นะครับ มีคำถามมาว่าถ้าสั่งชุดเป็น lower มาแล้วอนาคตมาเติมเป็นfull body ได้ไหมไม่ได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเขาไม่ได้เป็นลักษณะการ ยึดน็อตนะครับ มันเป็นการเชื่อมเป็นโครงมาเลย นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้เป็น full body ตัว SRC จะให้การ์ดกันสไลด์แผ่นพลาสติกชุดนี้ฮะการ์ดพลาสติกชุดนี้ นะครับ ให้มาข้างละ1จุด นะถามว่าจะสั่งซื้อเพิ่มเพื่อจะติดอีกจุดหนึ่งได้ไหมก็ได้นะครับ ก็ได้ สั่งซื้อเนี่ยฮะ บางคนก็จะสั่งซื้อแล้วก็มาติดเพิ่มตรงนี้นะครับตัว Crash Bar SRC นะครับจะมีเรียกว่าเป็นบูทก็แล้วกันบูทกลางนะครับ ด้านบนนะครับ เพื่อเชื่อมยึดน็อตระหว่างสองฝั่งซ้ายขวานะครับ แล้วก็บูทด้านล่าง นะครับ เพื่อยึดระหว่างสองฝั่งซ้ายขวา ก็จะทำให้ตัว Crash Bar เนี่ยเวลาเรายึดแล้วเนี่ยถือว่าแข็งแรงเลยทีเดียว ถ้าจะสั่งไปติดตั้งกันเองนะครับ จุดสำคัญที่เราอยากจะฝากไว้ก็คือชุดจุดน็อตบริเวณนี้ นะครับน็อตบริเวณตรงกลางเนี่ยจะเข้ายากกว่าเพื่อน เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเล็งดีๆนิดนึงแล้วก็พยายามอย่าไปฝืนเกลียวมันนะ เพราะว่าถ้าน็อตตัวนี้เกลียวเสียเนี่ยมันก็ถือว่างานหยาบเลยทีเดียวนะครับ จุดยึดจะเป็น 3 จุดครับตัวนี้ ตรงกลางแล้วก็ด้านนี้นะครับ ซึ่ง SRC จะให้น็อตมาครบพร้อมกับบูทตรงตามจุดต่างๆนะครับ ติดตั้งเองได้ไหมได้ แต่จะต้องหาคนช่วยหน่อยนะครับนี่ฮะ โอเคอ่ะเมื่อติดตั้งชุด crash bar เรียบร้อยแล้วไฟนะครับชุดไฟคันนี้นะครับลูกค้าเลือกใช้เป็นงานของเปีย นะครับ LPW 530 ก็เป็นรุ่นยอดนิยมขายดีในปัจจุบันเลยนะครับ ตัวนี้ข้อดีของเขาคือเป็นชุดไฟเปีย นะครับที่มาพร้อมกับหลอดแสงสีขาวและสีเหลืองในโคมเดียวกันนะครับขาวเหลืองในโคมเดียวกันเลย นี่ฮะ นะครับตัวกาดตัวนี้ให้มาด้วยนะครับกาดข้อฝาไฟตัวนี้ให้มาด้วยก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ ชัดเจนแล้วก็เห็นเลยทันทีว่ารู้เลยว่าเป็นงานของเปียนะครับไฟแสงขาวเหลืองมาพร้อมกับสวิตช์อลูมิเนียมตัวนี้ สวิตช์อลูมิเนียม CNC เปียให้มาเลยนี่ครับมาพร้อมกับ clamp ยึด handlebar ก็จะออกมาประมาณนี้เดี๋ยวเราลองดูแสงกันสักนิดนึง นะครับปึ๊บ นะครับ ปุ่มจะมีให้2ปุ่มนะครับปุ่มเปิดแล้วก็ปุ่มโหมด M นะครับย่อมาจากโหมดนะครับเปิดก่อนครับทุกครั้งเดี๋ยวดูแสงจากตรงจุดนี้ครับพี่ก้อง จุดนี้จุดนี้จุดนี้ ดูแสงจากจุดนี้ก่อน ทุกครั้งที่เราเปิดนะครับจะเป็นแสงขาว standby นะครับแล้วก็ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแสงนะครับก็กดที่ตัว M ตัวนี้เราจะได้แสงเหลือง นี่ครับ แล้วกด M อีกหนึ่งครั้งครับ เราจะได้ขาวเหลืองเป็นโหมดวนนะกดโหมดวนแบบนี้ นี่ฮะ ดูแสงขาวเข้าหน่อยครับ นี่เลย สังเกตที่เส้น cut off ครับอันนี้ขนาดเป็นเวลากลางวันนะก็เห็นชัดเจนดีนะครับแสงเหลืองครับ ขาวเหลืองครับ นี่ครับ ปิด นะครับถือว่าตอบโจทย์การเดินทางและตอบโจทย์การใช้งานในเมืองคำแนะนำของเราก็คือว่า เวลาที่เราขี่กลางวัน และเราอยากให้รถยนต์เห็นเราชัดเจนขึ้นว่าเราเป็นบิ๊กไบค์ก็เปิดแสงเหลืองนะครับซึ่งแสงเหลืองของเปียเป็นแสงเหลืองที่ไม่แยงตาและก็ไม่ทำร้ายเพื่อนร่วมทางที่ขับขี่สวนมานะครับเปียเขาคิดมาแล้วนะครับกินไฟน้อย 9.4 วัตต์เท่านั้นเองแล้วก็ถือว่า save แบตเตอรี่ได้ดีมากๆตอนตัวนี้เราต่อเข้าระบบ ACC ให้เรียบร้อยนะครับไม่มีการตัดต่อสายไฟรถแม้แต่จุดเดียวนะครับเป็นการจ้ำสัญญาณเอา ACC มาเพื่อที่ว่าเวลาเราดับสวิตช์กุญแจ นะครับเพิ่มสัญญาณไฟที่สวิตช์จะตัดด้วยนะครับไม่มีไฟเข้าไปเลี้ยงกันลืม ครับ ถัดมาครับก็จะเป็น ชุดยึดโทรศัพท์ ROCKBROS แท้นะครับอันนี้ก็ถือว่าแข็งแรงเลยทีเดียวแล้วก็เหมาะมากๆอันนี้เป็นแนวตั้งถ้าใครชอบแนวตั้งตัวนี้ถือว่าแจ่มจริงๆนี่ครับ ROCKBROS จะให้ตัวกันสั่นมาในตัวเป็น built-in กันสั่นอยู่ด้านหลังครับดูด้านหลังหน่อยพี่ก้อง นี่ครับ เราสามารถที่จะปรับองศาได้นะ ออกแรงหน่อยออกแรงหน่อย นี่ ครับ ปรับองศาคลายจะให้อยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นี่ฮะ ได้360เลยทีเดียวแล้วก็ก้มเงยก็ปรับได้ นี่เลยครับ ถือว่าตอบโจทย์นะครับแล้วก็ วัสดุดีเลยทีเดียวนะครับไล่มาครับตีนเป็ด ก็เป็นของจำเป็นนะครับที่เรียกว่าออกรถแล้วต้องมีนะครับตีนเป็ดช่วยในการเหมือนกับเราใส่รองเท้าให้กับขาตั้งข้างนะครับเวลาจอดรถก็จะมั่นใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็ การบังโคลนใน นะครับติดตั้งเรียบร้อย บังโคลนในนะครับเวลาติดตั้งเนี่ยไม่จำเป็นนะต้องถอดบังโซ่ นะครับใส่ไปพร้อมกับบังโซ่เขาเลยแบบนี้ นะครับแล้วก็ชุดกันดีดนะครับเป็นงานของ GIVI ITALY นี่ฮะ เท่ๆลงตัวนะครับ สนนราคาเซตนี้ทั้งหมดทุกชิ้นทุกรายการที่เราพูดไปเมื่อกี้นี้นะครับเดี๋ยวใส่ราคาไว้ให้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในช่อง YouTube หรือช่อง Facebook ใช้ชื่อเดียวกันนะครับ Touring Edition แล้วก็ดูราคารายละเอียดแต่ละรายการได้เลยเราจะรวมราคาเป็นเซตไว้ให้ด้วยนะครับขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับเดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ